สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสมาดูวิวสวยๆที่อ่างเก็บน้ำห้วยผึ้ง อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่อยู่ในแถวนี้ เก็บน้ำได้เป็นล้านลูกบาศก์เมตร ที่เห็นอยู่โน่นคือภูแฝก ภูแฝกนี้เป็นเทือกเขาภูพานอีกลูกหนึ่งนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่นี้ คือภูผีโห ภูผีโหก็เป็นเขาอีกลูกหนึ่งในเทือกเขาภูพาน ตรงนี้เคยมาเล่นน้ำเคยมาหาอยู่หากิน ตั้งแต่สมัยที่เป็นเด็กๆชั้นประถม เคยมาเลี้ยงควายอยู่ริมอ่าง เพราะว่าพื้นที่ริมอ่าง เป็นพื้นที่ที่เวลาน้ำแห้งลงไปข้างล่างโน้น เนื้อที่ตรงนี้กว้างๆหญ้าเขียวๆขจี เหมาะสำหรับการเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย สมัยเด็กๆนั้น พวกผมก็มาเลี้ยงควายอยู่ตามริมอ่างอย่างนี้แหละครับ วันนี้มีโอกาสได้มาดูวิวสวยๆที่อ่างเก็บน้ำห้วยผึ้ง ส่วนที่เห็นอยู่ด้านหน้าโน้นคือคันของอ่างเก็บน้ำที่กำลังซ่อมแซมนะครับ จะทำเป็นที่ปล่อยน้ำใหม่ หลังจากที่คันอ่างเก็บน้ำชำรุดเมื่อ 6-7 ปีที่แล้ว อ่างเก็บน้ำห้วยผึ้งเป็นสายเลือดของคนห้วยผึ้ง เป็นที่เลี้ยงชุมชน ชุมชนอาศัยได้มาหาอยู่หากิน หาปูหาปลา มาเลี้ยงสัตว์ริมอ่าง เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย มาหาปูหาปลา แล้วก็ยังเป็นที่ที่ใช้น้ำในการอุปโภคบริโภค สูบไปทำประปาของอำเภอ และเป็นน้ำที่ใช้ในการเกษตรทำไร่ทำนา ปลูกพืชผักก็อ่างเก็บน้ำห้วยผึ้งนี้แหละครับ บริเวณตรงนี้เคยมาตั้งแต่ผมยังเด็กๆ ทั้งที่ บ้านก็อยู่ในแถวละแวกนี้ แต่ไม่เคยมาสักที วันนี้ได้มีโอกาสมาเดินเล่น ที่เห็นขาวๆอยู่นี้คือ เปลือกของหอยชนิดหนึ่งนะครับ เปลือกของหอยชนิดหนึ่ง ที่มีอยู่ในอ่างเก็บน้ำนี้ ถ้าสังเกต ร่องรอยของ วัวของควาย เยอะแยะนะครับ เปลือกของหอยชนิดหนึ่ง ขายดีนะครับ หอยชนิดนี้ ผัดกินอร่อยมาก อ่างเก็บน้ำห้วยผึ้งวันนี้ วิวสวยงาม เป็นภูเขา ส่วนฝั่งโน้น เป็นชุมชนหรือเป็นหมู่บ้าน ถัดจากชุมชนหรือหมู่บ้านที่อยู่ไปข้างล่างโน้น ถ้าเห็น ก็จะเห็นหอประปาของอำเภอ เป็นอำเภอห้วยผึ้งครับที่อยู่ข้างล่างตรงโน้น ปลาน้ำจืดก็มีหลายชนิดนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้ ชาวบ้านมาหาปูหาปลากันเยอะแยะ โดยเฉพาะช่วงหน้าฝน น้ำจะขึ้นไป เต็มถึงชายป่านู่นแหละครับ แต่ปีนี้ ปล่อยน้ำออกเยอะ เพราะว่าคันอ่างมีการซ่อมแซม เหมาะสำหรับคนที่มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย จะได้มา มีพื้นที่ ในการเลี้ยงควาย เลี้ยงวัวเยอะเลยครับ หญ้าเขียวๆสมัยเด็กๆ ปล่อยไปเลยนะครับ ไม่ได้ผูก เป็นทุ่งหญ้าที่มีความกว้าง ยาวไป ถึงฝั่งโน้นอ้อมไปถึงฝั่งโน้น เป็น10 กิโลเมตรเลยนะครับ แล้วก็อ้อมไปถึงฝั่งโน้นนะครับ เป็น เฉพาะฝั่งนี้ก็ 4-5 กิโลเมตร พื้นที่ในการ เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เหมาะมาก อำเภอห้วยผึ้งจะมี อ่างเก็บน้ำ สวยๆอย่างนี้ อยู่3แห่ง ถ้าเราไปยืนอยู่ บนสันเขาของภูพิโหโน้น มองลงมาจะเห็นอ่างเก็บน้ำห้วยผึ้งตรงนี้ แล้วก็ พอถึงสันคูตรงไปฟากฝั่งโน้นก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยฝา ถัดจากอ่างห้วยฝาไปโน้นก็เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยสะทด อำเภอห้วยผึ้งจึงชื่อว่าเมืองสามอ่างครับ แต่ละอ่าง เก็บน้ำก็ ด้านหน้าก็เป็นคันอ่าง ส่วนด้านหลังก็เป็นเทือกเขาภูพาน ที่มีวิวสวยๆ ทำไมต้อง ทำอ่างเก็บน้ำกั้นอยู่ระหว่างตรงนี้แล้วข้างบนนั้นเป็นเทือกเขาภูพาน เพราะว่าเวลาฝนตกครับ ลำห้วยหรือต้นน้ำจะอยู่บนภูเขา อยู่บนภูเขาแล้วก็ไหลทอดลงมา ตามลำห้วยสาขาต่างๆมารวมลงที่อ่างเก็บน้ำ อ่างห้วยผึ้งอ่างห้วยฝาอ่างห้วยสะทด จึง ต้องทำ ที่รับน้ำไว้ คือคันกั้นอ่างเก็บน้ำไว้ เวลา หน้าฝน น้ำเต็ม มองไม่เห็นหรอกครับต่อไม้ต้นไม้ พวกนี้หายไปหมด น้ำจะสูงไปถึง ชายป่าตรงโน้น หญ้าพวกนี้ก็จะหายไปเลย แต่เมื่อ เวลาหน้าแล้งที่เขาไม่ได้เก็บน้ำไว้อย่างนี้ ก็ จะเป็นที่ที่ น้ำน้อยๆมีแหล่งเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย มีแหล่งที่ คนได้มาเดินเล่นมาพักผ่อน มาขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์เล่น ริมอ่างตรงนี้ พื้นที่ สวยๆตรงนี้ นี่คือเรือชาวบ้านครับที่เขามาหาปลา สมัยเด็กๆครอบครัวผมก็มีเรือแบบนี้อยู่ นะครับ มีอยู่หนึ่งลำใช้หาปลาอยู่ในอ่างนี้เลยครับ ใช้หาปลาอยู่ในอ่างนี้ปลาเยอะมากนะครับ ถ้าช่วงหน้าฝน เป็นที่น่าเสียดายก็คือพวกหากิน ที่ไม่ถูกวิธี เอาเปรียบคนอื่นเอาเปรียบปลารังแกปลา พวกที่มาช็อตครับ ใช้แบตเตอรี่มาช็อตตามริมฝั่ง เยอะเลย นะครับ พวกนี้ ถือว่าไม่น่าทำเลยนะครับพวกอย่างนี้ เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดี เดี๋ยวป่าก็จะสูญพันธุ์หมด สวยงามครับริมอ่างเก็บน้ำห้วยผึ้ง สวยงาม เศษขาวๆนี่ก็คือเปลือกของหอยนะครับเปลือกของหอย นี่ก็เปลือกหอยเชอรี่ครับ แหนหรือสาหร่ายน้ำจืดก็มีนะครับ ต้นไม้ต่อไม้พวกนี้เห็นมาตั้งแต่สมัยเด็กๆน้ำไม่เคยแห้งเลยนะครับตรงนี้ พื้นที่อ่างเก็บน้ำวิวสวยๆที่อ่างเก็บน้ำห้วยผึ้ง มาดู ต่อไม้ตอนนี้นะครับ แต่ก่อนแถวนี้คงจะเป็น ป่าดงดิบขนาดใหญ่ ที่ เป็นป่าของเทือกเขาภูพาน ต่อมา เมื่อ หลายๆปีผ่านมานี้เขามาสร้างอ่างเก็บน้ำตัวนี้ขึ้นมา ไม่รู้ว่าสร้างปีไหนนะครับ ไม่ต่ำกว่า60 ปีแล้ว ผมก็53 ปีแล้วมาอยู่ตรงนี้ก็เห็นเลยนะครับอ่างเก็บน้ำห้วยผึ้ง ไม้อะไรครับเนี่ย ต่อใหญ่ๆไม้อะไร ต่อไม้ครับ ทุ่งหญ้าเขียวๆนี้ ถ้าใครมี ที่แปลงนี้หรือมีวัวมีควาย มาเลี้ยงเลยนะครับ ชาวบ้านเขาอาศัยทุ่งหญ้าตรงนี้แหละมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ต่อขนาดใหญ่เลยสงสัยจะเป็นไม้ ยางนานะครับเนี่ย หญ้าทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์สวยๆหญ้าพวกนี้ไม่มีโอกาสได้ยาวขึ้น เป็นคืบเป็นฟุตหรอกครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ ชาวบ้าน ได้มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เป็น ทุ่งหญ้าสำหรับสัตว์เลี้ยง คนที่ มีชุมชนที่อยู่ติดแถวนี้ หรือมีไร่มีนาอยู่แถวนี้ มาตั้งรกรากอยู่แถวนี้ ก็อาศัย พื้นที่ ทุ่งหญ้า ที่เห็นอยู่นี่แหละครับ ที่มีอยู่ ยาวทอดไปตามริมฝั่งของอ่างเก็บน้ำ ถ้ามองไปจากฝั่งโน้น จะเห็นฝูงควายอยู่ฝูงหนึ่ง ทอดยาวไปโน่นถึงเชิงเขาเลยนะครับทุ่งหญ้า สามารถเลี้ยงได้ ทั้งปี ยกเว้น ปีที่ ช่วงหน้าฝน ที่น้ำขึ้นสูงไปฝั่งโน้น ก็เอามาเลี้ยงไม่ได้ แต่ถ้าน้ำลด เดือน มกรากุมภา หลังหน้าเก็บเกี่ยว วัวควายลงมาเป็นฝูงเลยครับแถวนี้ สวยครับชอบบรรยากาศดีมากๆ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ สำหรับการที่จะมา เดินเล่น มาพักผ่อน มาสูดอากาศ ให้เต็มปอด มาดูทิวทัศน์สวยๆ มานั่ง หาเพลงหาอะไรมาฟังเพลินๆ พักผ่อน คลายเครียด สวยงามครับ อ่างเก็บน้ำห้วยผึ้ง อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์